สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม Tee Pattaya นะฮะเข้ามาแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์นะฮะกด subscribe ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกัน วันนี้ก็มารีวิวตรงนี้เลยครับ มารีวิวที่บ้านเลยฮะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าฝนตกเนาะคือเราแบบทำคลิปไม่ได้เลยฮะก็ทิ้งเวลาประมาณบางทีเป็นสิบวันนะกว่าจะได้ลงคลิปแต่ละคลิปหนึ่งฮะ อ่ะ สุดนี้รองเท้าปีอยู่ไหนลูก วันนี้ก็ชิวๆนะฮะอ่ะลูกสาวอยู่ไหน <laughs> ลูกสาวหนีแล้วนี่ไปนู่น <laughs> โอเคไป รองเท้าอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวไปหารองเท้าใส่สักนิดหนึ่งนะฮะ วันนี้ก็มารีวิวที่บ้านเลยครับก็เดี๋ยวผมเอ่อพาทุกคนนะฮะไปดูโรงรถนะฮะถ้าเกิดว่าฝนตกผมจะเอาตรงนี้นะฮะเป็นที่ทำคลิปนะฮะทำวิดีโอให้ทุกคนได้ชมนะฮะเผื่อว่าวันหนึ่งฝนตกหน้าฝนหน้าฝนก็ผมจะได้เอาเอารถมาจอดตรงนี้เลยอ่ะไปดูตรงนี้ครับไปดูโรงรถก่อนรีวิวโรงรถก่อน แล้วผมจะพาทุกคนนะฮะไปดูรถ Vios ราคาแสนกว่าบาทนะฮะเพราะว่าเมื่อวานอ่ะพอดีมือกล้องเขาเพิ่งไปซื้อมานะฮะเมื่อวานนะครับนี่ตรงนี้นะฮะ ก็ผมก็ลงทุนเพิ่มนะฮะก็ทำพื้นใหม่นะฮะเห็นไหมครับ ทำพื้นใหม่ก็อ่านี่ฮะแต่ว่าจอดรถได้แค่คันเดียวนะครับนี่ดูหลังคาก่อนนี่ตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ ก็ทำหลังคาเพิ่มนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะฮะถ้าอยู่พัทยานะผมมีช่างส่วนตัวนะ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้เลยเขาออกแบบดีไซน์สวยมากครับเดี๋ยวหารองเท้าใส่ก่อนนะฮะ วันนี้ชิวๆสักนิดนึงนะฮะรองเท้าก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาที่มันเหมาะเหมาะเนาะ ถ้าคู่นี้ไม่น่าจะเหมาะเนาะไม่น่าจะเข้าอยู่บ้านนะนี่ อันนี้เลยเนี่ยนี่ช้างดาวครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนผมว่าช้างดาวนี่ทนมากนะฮะรองเท้าคู่นี้นะฮะทนมาก นี่คันนี้ก็ขายนะครับคันนี้นะครับนี่คันนี้ก็คือเป็นรถของผมเองนะฮะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็ขายนะครับสภาพคือเดิมนะครับผมไปซ่อมบำรุงมาหมดค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับคันนี้นะครับ ซ่อมแพงมากหมดหมดไปประมาณห้าหกหมื่นครับเกือบเจ็ดหมื่นแล้วคันนี้ฮะซ่อมบำรุงฮะ ก็ภาษีก็ต่อมาแล้วแต่รถสภาพเดิมสวยนะ มันได้ปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด ตัวนี้ฮะ ซี แอล เอ ตัวนี้นะครับสภาพสวยกิ๊บเลยนะ ขายได้ได้ไปก็ก็คือแบบสวยอ่ะขายไปพร้อมทะเบียนเลยทะเบียนสวยมากหนึ่งศูนย์หนึ่งนะฮะ ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะไปดู รถนะครับ มีหลายคันเลยที่จอดไว้นะครับแต่ที่สำคัญนะมันจะมีอยู่คันหนึ่ง Vios ปี สองพันหก นะฮะตัว E ฮะตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับอ่ะมาดูกันว่ารถคันนี้ มือกล้องเขาฝากขายนะครับอ่ะมา มาเร็วมือกล้องมา นี่นะครับคันนี้นะครับ นี่พูดถึงคันนี้นะฮะที่ผมเอ่อเอามานะคันนี้ผม คือเหมือนที่บอกว่าสนองตัณหาตัวเอง <laughs> รถรุ่นนี้นะฮะถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับช่วงเอ่อประมาณเฮ้ยหลายปีนะ คือแบบว่า คือตอนนั้นเราไม่มีเงินเนาะเราไม่มีเงินซื้อฮะก็พอดีลูกค้าเขาขายให้พอดีเลยก็เลยเอามาขับเล่นๆครับอ่าแต่ว่าเบื่อแล้วครับก็ก็รีวิวขายไปแล้วคันนี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครติดตามอยู่ก็ถือว่าได้เห็นคลิปไปแล้วนะครับนี่ คันนี้นะครับ ก็ถือว่าสภาพสวยนะ ไมล์น้อยด้วยนะฮะ นี่มาดูคันนี้อีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้ก็เป็นเบนซ์ครับตัวนี้นะครับ อ่าปี สองพันหก นะตัวนี้ใช่ ปี สองพันหก ป่ะ อ่า ตัวนี้ปี สองพันหก นะครับ เป็นรถของมือกล้องผมเองนะครับ ตัวนี้ได้เครื่องนะครับ ได้เครื่องดีเซลนะตัวนี้นะฮะ เป็น บี หนึ่งแปดศูนย์ ครับ ได้เครื่องดีเซลนะ ค่อนข้างจะแบบประหยัดน้ำมันมาก อ่า เดี๋ยวต้องถามมือกล้องก่อนอยากขายไหม อยากขายใช่ไหมอ่ะ ถ้าอยากขายเดี๋ยวผมขายให้เลยนะฮะ อ่า ภาษีต่อมาแล้วนะครับ ภาษีต่อมาแล้ว ตัวนี้เอาราคาเจ้าของรถเลย อ่า คันนี้ก็ ขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าใครชอบยังไงก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ ขอเป็นเซลล์เลยป่ะ เดี๋ยวหักค่าคอมมิชชั่นเลยเลยนะ เออ ไม่ไม่คิดแพงไม่คิดแพง อ่ะ เดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งครับ นี่ครับ คอนเทนต์นี้ก็คือว่า เอ่อ เป็นรถของมือกล้องนะฮะที่เขาไปซื้อมาเมื่อวานนะครับ ก็มือมือกล้องตัวนี้ก็เงินเดือนเพิ่มขึ้นนะขยับขึ้นก็ ก็มีตังค์ซื้อรถนะครับ อ่า วันนี้เขาก็ซื้อรถมาคันหนึ่งนะก็เขาก็อยากจะรีวิวขายนะครับ ก็ฝากขายนะครับ คันนี้ก็พูดถึงนะฮะ ก็พูดถึงก็มันเป็นรถราคาแสนกว่าบาทนะครับ อืม มันได้ปี ศูนย์หก นะฮะ ตัวนี้นะฮะ คือถ้าเป็นตัว Vios ตัวแรกนะ มันจะมันจะไฟเขาจะเป็นอีกแบบนะครับ แต่ตัวนี้พอเป็นเป็นเป็นหน้ายักษ์ปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนโฉมเป็นปี ศูนย์เจ็ด นะฮะ จะเปลี่ยนโฉมไปนะครับ แต่ว่าราคารถตัวนี้นะครับ ผมจะบอกให้นะฮะ คือมันเป็นราคาย่อมๆนะฮะ ใครก็ซื้อได้ แล้วราคาแล้วรถอ่ะ คือรถนะฮะ คือรถมันมันใช้งานได้ดีมากตัวนี้นะฮะ ก็ถือว่าคนคนใช้เยอะนะฮะ ถ้าพูดถึงสภาพแบบนี้นะฮะ สภาพแบบนี้ถือว่า ถือว่าโอเคเลยนะ สวยเลยนะฮะ ก็จะมีเก็บงานเรียบร้อยสักนิดหนึ่งนะฮะ มีกันชนหน้านะครับ ที่จะต้องเก็บงานนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็คือขายตามสภาพเลย เขาได้มาอย่างไงก็ไปอย่างนั้นครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ ภาษีอยู่ที่ สิบสามธันวาหกห้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิด ภายในให้ดูก่อนนี่วะครับ อ่า เอ๊ะ มือกล้องขายเท่าไหร่ อ้าว อ๋อ มือกล้องเขาขาย หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้นะฮะ อ่ะ ดูสภาพภายในก่อน สภาพภายในถือว่าสวยนะครับ ถือว่าโอเคนะฮะ คอนโซลหน้าถือว่าโอเคนะฮะ ไม่มีไม่ช้ำนะฮะ อ่า พวงมาลัยถือว่ายังไม่ร่อนนะครับ อ่า ภายในภายในสวยเบาะเบาะเป็นเบาะสีครีมนะครับ มี มันจะมีต้องเก็บงานเพิ่มนะฮะ อืมมือกล้องเขาขายตามสภาพเลย นั่นนะฮะ มีเก็บงานเพิ่มตรงเห็นเห็นเห็นตรงเบาะไหมฮะ เบาะเบาะตรงคนขับเห็นไหมฮะ ข้างๆคนขับนะครับ นี่ตรงคนขับก็มีนิดหนึ่งนะฮะ เห็นไหมครับ ตรงเนี้ยนะฮะ ก็มีรอยขาดนะ สามารถที่จะเก็บได้นะครับ สามารถที่จะเข้าร้านเบาะนะครับ ถ้าเกิดว่าคนไม่ซีเรียสก็คือไม่ต้องเก็บก็ได้ หรือว่าจะเอาซื้อแบบว่าประมาณแบบเอ่อที่หุ้มเนาะ มันสามารถที่จะแบบหุ้มได้เลยนะฮะ คือสวมได้เลยนะครับ อ่ะ ดูข้างหลังก่อน Vios ตัวนี้นะฮะ อ่าข้างหลังถือว่าเบาะไม่มีขาดนะฮะภายในถือว่ากว้างมากเลยนะครับเห็นไหมครับหลังคานิดหนึ่งเพดานนิดหนึ่งนะฮะ เพดานถือว่าสวยอยู่นะถือว่าได้อยู่นะ ถือว่าคุณเก่งมากนะคุณไปหารถได้ได้ได้เจ๋วมากเลยคุณเก่งมากนะมือกล้องนะ <laughs> เดี๋ยวดูห้องเครื่องกัน อ่าเดี๋ยวผมดูให้นะฮะว่ารถคันนี้เดิมไหมครับ อ่า นี่มาดูห้องเครื่องเลยยางนะครับยางเห็นไหมยางเขาเปลี่ยนมาใหม่นะยางนะครับ ยางเขาเปลี่ยนมาใหม่นะ นี่ขอบแม็กของเขานะจริงๆแล้วมันเป็นตัว J นะแต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัว E นะครับมันจะมีแอร์แบ็กด้วยนะตัวนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นตัว J นะมันจะไม่มีแอร์แบ็กนะ แล้วก็ระบบไฟฟ้าไม่มีนะครับจะเป็นบางบางบางคันก็จะเป็นแบบ เป็นมือหมุนนะครับแต่ว่าตัวนี้ได้ไฟฟ้านะครับ อ่ะมาดูนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมดูให้ครับ รถคันนี้นะฮะเอ่อฝากระโปรงนะฮะมันจะมีเหลื่อมๆนิดนึงนะฮะแต่ว่าผมคิดว่าเขาเคยเขาน่าจะเคยเก็บงานมาแล้วนะครับเคยเก็บสีมาแล้วเจ้าของเขานะเคยเก็บสีมาแล้ว อืมน็อตมีขยับนะอ่ะจริงด้วยนะครับเห็นไหมครับน็อตมีขยับนะฮะน็อตมีขยับจะได้ฝากระโปรงเดิมนะฮะ ตัวเลขของ Toyota ยังอยู่นะฮะแล้วจับดูตรงนี้เลย นี่ กาวก็ยังนิ่มๆอยู่นะฮะถือว่าโอเคอยู่นะ อ่ามาดูซุ้มก่อนครับเอ๊ะถ้าเกิดว่าอย่างที่ผมบอกนะฮะถ้าเกิดว่ารถเอ่อน็อตขยับแล้วนะครับ ฝากระโปรงเก็บเคยเก็บสีมานะเพราะอะไรถึงเก็บสีมาอาจจะเป็นริ้วรอยครับอาจจะมีรอยบุบสักนิดหนึ่งนะฮะหรือจะมีอะไรที่ตกใส่ฝากระโปรงแล้วก็เจ้าของก็เอาไปเก็บงานนะครับไปเก็บสีเอานะครับ อ่าสังเกตนะฮะมันจะมีอยู่สองสองอย่างนะถ้าเกิดว่ารถที่มีเก็บงานมานะ บางครั้งมันอาจจะรถเป็นรถโดนมาอ่ะมาดูเอาครับว่ารถโดนมาเป็นยังไงครับ ถ้ารถโดนนะฮะดูไม่ยากครับดูสังเกตตรงซุ้มเลยฮะ ตรงซุ้มเห็นไหมครับ ซุ้มซุ้มนี้เนี่ย คือได้เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะ ซุ้มเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะพี่ครับ แล้วแก้มฮะแก้ม แก้มได้เดิมนะฮะเห็นไหมครับนี่ได้บางเดิมนะครับ นี่มาสังเกตคานเลยครับคานเห็นไหมครับ คานน็อตไม่มีขยับนะฮะเห็นไหมครับน็อตไม่มีขยับนะฮะไม่มีการถอดนะฮะสติกเกอร์อยู่ครบนะฮะเห็นไหมครับนี่สติกเกอร์โรงงานเลยนะครับนี่ นี่สติกเกอร์โรงงานเลยนะครับสังเกตเลยครับ ถ้ารถมันโดนมาเนี่ยตกกลมตัวนี้ก็ถ้าเก็บเกิดเกิดเกิดเปลี่ยนมาหรือเก็บงานมามันมันได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้อย่างนี้นะครับ อันนี้คือของเดิมแท้โรงงานนะฮะสังเกตดูนะครับ นี่สังเกตซุ้มนะฮะซุ้มเดิมนะเม็ดอาร์ตอยู่ครบเลยนะฮะเห็นไหมครับ นี่แล้วมอกยังอยู่ครบนะฮะแต่ว่าน็อตฝากระโปรงขยับนะแก้มฝั่งนี้ก็ได้เดิมนะครับ อ่าเดี๋ยวผมดู อ่าเดี๋ยวผมให้ดูเอ่อห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องนะฮะ ห้องเครื่องตัวนี้ถือว่าเอ่อก็ยังแห้งๆอยู่นะครับอ่า ยังแห้งๆอยู่นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูเครื่องดีกว่า มันก็จะมีน้ำมันตรงนี้นะฮะอาจจะเป็นผู้ประเก็นนะนิดหนึ่งนะฮะนี่ฮะเห็นไหมครับ อ่า ก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่ารถสภาพโอเคอยู่นะครับ ก็ถ้าพูดถึงนะฮะเครื่องนะครับ เครื่องก็ถือว่ายังนิ่งๆอยู่นะเห็นไหมครับ เครื่องนิ่งนะ อ่ารถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะครับไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะครับ ถือว่าโอเคนะฮะอ่ะชักดูเลยครับเห็นไหมครับน้ำมันไม่มีพุ่งนะฮะ ถือว่าโอเคครับ อ่า ถ้าเกิดว่ามีไอขึ้นหรือว่าน้ำมันพุ่งแสดงว่าเครื่องหลวมนะครับ อืมตรงนี้ก็จะมีสั่นนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะเป็นอ่าเป็นกรองนะครับเป็นกรองนะฮะมันจะสั่นนิดนึงนะครับ แต่ระบบเครื่องถือว่ายังนิ่งอยู่นะครับ อ่ะไปดูข้างหลังดีกว่านะครับ เอ่อเดี๋ยวผมจะรีวิวรายละเอียดให้ทุกคนได้ชมเพิ่มนะฮะแต่วันนี้ก็เอาแบบเอาคร่าวๆนะสบายๆนะเพราะว่าเอ่อถ้าเกิดสีหลังคานะครับสีหลังคาก็ถือว่ามีริ้วรอยสักนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่า เราสามารถที่จะขัดได้นะครับอ่าดูข้างหลังก่อนครับว่ารถคันนี้เคยติดแก๊สมาไหม อ่ะมาดูนี่ฮะ ว่ารถคันนี้เคยติดแก๊สมาไหม อ่ะ เปิดดูนะครับ รถคันนี้นะฮะที่ที่ที่ผมเคยเอ่อที่ผมเช็คมาแล้วนะครับคือรถมันเคยติดลำโพงมาก่อนฮะแต่ว่าไม่ไม่เคยติดแก๊สนะ เนี่ยคือเพิ่งเอามาจริงๆนะฮะเห็นไหมครับถ้าเกิดมีการติดแก๊สมานะครับอ่าถ้าเกิดว่าติดอ่าแคปซูลมันก็จะมีการเจาะตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ มันจะมีการเจาะเลยนะครับเราสังเกตตรงรูเลยแต่ถ้ากิดถ้าเกิดว่าติดโดนัทนะฮะเขาจะวางตรงยางอะไหล่นะครับ นี่นะฮะจะเจาะยางอะไหล่ตัวนี้ไม่มีไม่มีรอยเจาะนะ ยางอะไหล่อยู่ครบนะฮะแต่ว่าแม่แรงนะฮะกุญแจไม่มีนะครับขายตามสภาพเหมือนกันนะครับ ไอ้คุณไอ้แม่แรงมีแม่แรงมีแม่แรงอยู่นี่ครับดูก่อนอ่ะ เห็นครับแม่แรงมีนะครับ แต่กุญแจไม่เห็นนะครับ กุญแจไม่เห็นครับมีแต่แม่แรงนะครับอ่ะ มาดูตรงนี้เลยครับมาดูฝากระโปรงท้ายนะฮะ ฝากระโปรงท้ายน็อตไม่มีขยับนะเห็นไหมครับ น็อตไม่มีขยับนะฮะฝากระโปรงได้เดิมนะเห็นไหมครับนิ่มๆอ่ะจับดูข้างบนเลยฮะกาวยังนิ่มๆอยู่นะฮะสังเกตฝั่งนี้เลยครับน็อตไม่มีขยับเหมือนกันนะฮะอ่ะมาดูท้ายกันฝั่งนี้ครับ มาดูท้ายฝั่งนี้ครับท้ายฝั่งซ้ายนะครับเห็นไหมครับ ได้เดิมนะเห็นรางเส้นสวยไหมเห็นไหม เออสวยนะครับฝั่งนี้ได้เดิมนะครับอ่ะมาดูฝั่งขวากัน ฝั่งขวานี่ฮะถ้าสังเกตนะฮะ ถ้าสังเกตนะครับมันจะเหมือนแบบช่วงฝั่งนี้เดิมนะเห็นไหมครับฝั่งนี้ได้เดิมนะ แต่พอไล่มานะครับมันจะมีเหลื่อมๆนะฮะเห็นไหมเหมือนมีการเก็บสีมานะครับเห็นไหมครับ แต่รถคันนี้เนี่ยผมบอกผมผมผมคิดว่ารถคันนี้น่าจะโดนตรงนี้มานิดนึงนะครับโดนช่วงมุมไฟท้ายมานะฮะนิดนึงนะครับสังเกตนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะฮะสังเกตนะฮะตรงนี้นะมานิดเดียวนะครับสะกิดนิดเดียวไฟท้ายเปลี่ยนมาแล้วนะครับไฟท้ายเปลี่ยนมาแล้วนะครับ พอสังเกตดูตรงนี้มันมีการเก็บงานมาถ้าเกิดโดนตรงนี้มานะครับถ้าเกิดโดนตรงนี้มาแล้ว แล้วมันโดนที่ข้างบนมันเป็นไปไม่ได้ครับต้องโดนไฟช่วงไฟท้ายนะครับอ่าไฟท้ายเปลี่ยนมานะครับ นี่อย่างฝั่งนี้ครับเห็นไหมครับสังเกตเลยไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายของเดิมเขาเห็นไหมฮะมันจะมีรอยรอยนิดนึงนะครับเออมันจะมีรอยรอยเหมือนรอยแตกนิดนึงนะฮะแต่ว่าฝั่งนี้ ฝั่งนี้ได้ของใหม่นะ นี่เลี่ยมเลี่ยมเลยนะครับเลี่ยมของใหม่เลี่ยมเลย อ่ะเดี๋ยวสังเกตดูตรงนี้นะฮะสังเกตดูตรงนี้นะฮะถ้าเกิดว่ารถมันโดนมาลึกๆนะโดนมาแรงๆนะฮะ นี่มันก็จะมีเก็บงานนะครับนิดหนึ่งนะครับนี่นะฮะมันก็จะตรงนี้ก็ได้เดิมนะตรงนี้ได้เดิมนะครับได้เดิมนะครับได้เดิมนะฮะถือว่าโอเคนะครับรถคันนี้นะครับก็ มือกล้องเขาบอกว่าขายอยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะฮะถ้าเกิดถ้าเกิดว่าใครที่ชอบยังไงฮะทักทายมาเบอร์โทรผมทิ้งไว้ข้างล่างนะฮะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ นี่กันดูรอง <laughs> ดูรองเท้าก่อน
Oh no!
พอแล้ว